สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในช่วงกูรูแกตอนะครับ ช่วงกูรูแกตอ EP ที่ สิบ แล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาไขข้อสงสัยนะครับ เกี่ยวกับความเชื่อแบบผิดๆนะครับ เกี่ยวกับการขับรถยังไงให้ประหยัดน้ำมันนะครับ เนื่องจากสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ ที่ราคาน้ำมันค่อนข้างสูงนะครับ บางคนก็จะหาทริคหรือว่าหาข้อมูลนะครับ ที่จะช่วยซับในส่วนของค่าน้ำมันนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทลายความเชื่อนะครับ ที่ว่ากันว่าทำแบบนี้แล้วจะช่วยให้เรานั้นประหยัดน้ำมันได้จริงหรือเปล่านะครับ
ขณะที่เราขับรถเราปิดแอร์แล้วก็เปิดกระจกบานรถนะครับ อันนี้จะช่วยให้เราประหยัดน้ำมันจริงหรือเปล่านะครับคำตอบคือใช้ได้บางกรณีนะครับ แต่ว่ากรณีที่เราขับรถในอัตราความเร็วที่เร็วนะครับ จะทำให้รถเรายิ่งเปลืองน้ำมันนะครับ เนื่องจากลมจากข้างนอกนะครับ จะอัดเข้ามาในตัวรถจะทำให้การเคลื่อนที่ของรถนั้นช้าลงกว่าเดิมนะครับ ครับการขับรถในอัตราความเร็วที่ช้าบางครั้งอาจไม่ช่วยให้เราประหยัดน้ำมันนะครับ การประหยัดน้ำมันจริงๆ ต้องขับด้วยความเร็วที่สม่ำเสมอนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ การขับรถที่ประหยัดน้ำมันจริงๆ จะอยู่ที่อัตราความเร็ว เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
ช่วงกูรูแกตอนะครับ เราจะลงคลิปใหม่ทุกวันพุธเวลาบ่ายสามโมงครึ่งนะครับ ใครที่มีคำถามหรือว่ามีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับรถยนต์นะครับ สามารถ inbox มาใต้คลิปได้เลยนะครับ อย่าลืมกด subscribe นะครับ ช่วงกูรูแกตอด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ